สวัสดีครับแล้วก็มาอยู่กับเกมดอกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามาเล่น Roblox เลย มา คิดกันว่าเราซื้ออะไรได้ ผมจะซื้อ ไม่มี เราจะเล่นแบบ speedrun เลย ปื๊ดปื๊ดกุญแจ ซื้อของไป ทุกคนจำไว้นะถ้ามันเป็นรูปนั่งแบบนี้คือผมยืนอยู่แต่ถ้ามันเป็นรูปยืนคือผมนั่งอยู่ ทุกคนดูตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย เราสังเกตดูดิ ถ้าผมนั่งมันจะมีสระยักษ์อยู่ เอ้า ทำไมห้องซีกเนี่ย เฮ้ยแฟรี่แฟรี่แฟรี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องแอบตู้เหรอ โอ้ โห ย เดี๋ยว เราเลือดเต็มได้ไงเนี่ย อ๋อมันแค่เป็นโซนเลือด แล้วก็ได้แมนเนตมาช่วย
Order.
เนี่ยวิธีการออกเสียงทุกอันเก่งทุกอย่างเลยเหลือออกไม่มีคำนี้เลยการออกเสียงให้ถูกต้องให้
แล้วออกเสียงว่า orange
เพราะว่า
order
เพราะว่าอะไรวะ แม้แต่พิมพ์กับ
โอ้
อ๋อ
ตาย
ไหนออกเสียงออเดอร์เลย
โอ้ย
อเมซออเมซอนก็ได้เห็นไหมแม่เองยังออกเสียงผิดเลย
เพื่อนตาย เพื่อนตาย
อ๋อใช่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  มีคำที่แบบ ถ้าอันออกเสียงได้หน่อยเก่ง
เพื่อนตายโดยตัวไหน
เก่งเลยอ่ะแบบ เด็กอินเตอร์มาเองอ่ะโอ้โห
ตอนนี้ยังไม่น่าหรอก นี่คือเอาให้รู้เรื่องก่อน เป็นปุ๊บค่อยๆไป
ตายบัว ขอแบนเนตเถอะ ขอแบนเนตเถอะไม่อยากได้ทอง
พี่ออม เสียงออเดอร์สิลูก ออเดอร์
อยากได้แบนเนต
ออเดอร์เป็นไอ้นี่สิลูก ภาษาอังกฤษอ่ะ
ก็ออเดอร์นะคะ เออ
ออเดอร์
เออ
อยากได้แบนเนต
ลองเปิดไอ้ สวิตช์ทีวีให้หน่อย
ตายตาย
แม่มีหมดเลย นอนดีๆ
อืมพ่อเราถ่ายคลิปอยู่
ฮะ
เราถ่ายคลิปอยู่
ผู้จัดการเลย
นึกว่ารัดมา อันนี้ของจริง
I'm doing my best. We are in this work.
Bruh. Oh, hello, it's you. โอ้หวัดดี นั่นคือคุณอีกแล้ว คุณตายโดยลุบ ลุบ ลุบจะหลอกคุณโดยแอบอยู่ข้างหลัง ประตู หลอก อย่าลืมดูประตูให้ดีแหละ นาย เดี๋ยวนายก็ชินกับสถานที่แบบนี้เอง นะครับเราแพ้ นะครับตอนนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของพวกคุณนะครับผม